กินเสียงดังกินเสียงดัง
มันกรอบมันกรอบ กินเสียงดังกินเสียงดัง
มันกรอบมันกรอบ พอละไม่เอาละ สักพักวิ่งเข้าห้องน้ำ เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยลุกไม่ไหว โอ้ย
<sighs> เสียงน้องเหมียวเคี้ยวอร่อยมาก อยากดีดปาก
ดีดปากเขาเหรอ
ปากเหมียวเนี่ย นอนเลยนะ สักพักก็จะได้ยินเสียงท้องร้อง อ๋อเออใช่เปิดเพลง โอ้ย ร้องโอดโอย ทุกคนว่าหนูปากเหม็นไหม ทุกคน หนูกินกะปิมา ฮัลโหล หอมสุดๆ เหมียวอย่ามองพี่แบบนี้ เหมือนมีที่เช็ดเครื่องสำอางปะ ไหนอะ
สำลี กับการเยี่ยม
กานิแย่ สะมะลี กับกานิแย่ ไหนกานิแย่ มียางมัดผมไหมคะ หนูจ๋า ขอบคุณค่ะหนูจ๋า ยังไม่อาบน้ำเลย
ฮัลโหล ทำอะไรมา
ฉ่ำๆแบบฉ่ำๆ
เฮ้ยกระดาษทิชชู่ให้มันสองแผ่นได้ไหม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย คือ เป็นมะม่วง ยัง อืม อืม ทำอะไรบ้างเนี่ย
ไม่เห็นจะออกเลย กานิแย่ เออสรุปเอออันนั้นอยู่นี่ปะ กระเป๋าแปรงสีฟันพี่
ไม่รู้พี่บัวเอาไปที่รถหรือเปล่า
โอเค
หรือว่าอยู่ไหน
มีแปรงว่าขอยืมหน่อยดิ เดี๋ยวพี่ขอยืมแปรงหน่อยดิ
มีแปรงไอเนี่ย แปรงของโรงแรมอะ โอ้ยไม่ทำน้ำมูก เออ เปล่า อืม อืม
ทำไมมันไม่อยากจะออกเลยเนาะ วันนี้เจอพี่ฝ้ายอีกแล้วตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ ตื่นเต้นน้อยลงแล้ว แต่ว่าหอม หอมเท่าเดิม
แม่
เขาน่ารัก
มันขมปาก
เขาน่ารัก เขาน่ารักเนาะ ยังไม่ได้ไปร้านพี่ฝ้ายเลยอะอยากไปจุง เนี่ยมันไม่ออกอะ
เอาไว้ก่อนกินไม่ไหว อันนั้นมันเกินไป ไว้กินตอนกลางวันหนึ่ง เอาเลยน้องเหมียวกินเลย น้องภูยังไม่กิน ไอ้เหมียวมันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้มันเรียกน้องภูน้องภูบ่อยรำคาญ น้องภูน้องภูอยู่นั่นน่ะ เมื่อไหร่มันจะหมด จะหมดละ เครื่องสำอางยังไม่หมดเลย
อะไร สวยสาว
เป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะพรุ่งนี้เหมียว สอบใบขับขี่
โห7 โมง เช้า ไม่ไปได้ปะ
ไปเหอะขอร้อง4,500
โทรบอกตอนเที่ยงคืน ยังไม่ได้อ่าน
ไปรีบไปอาบน้ำไปอาบน้ำนอน หรือไม่ก็อาบน้ำเสร็จก็มาอ่านผ่านๆตาแป๊บนึง ก็นอน
พี่ภูมันไม่ใช่บทเดียว
มีกี่บท
10 บทบทละ50ข้อ
ขอดูได้ปะว่ามันเป็นยังไง
ได้
เอาจริงถ้าแบบไปไหนมาไหนดู เครื่องหมายจราจรเครื่องหมายตามถนนอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่แค่เครื่องหมายอย่างเดียว
มันก็พอรู้เนาะ หรอแล้วมันเป็นไง
มีทุกอย่างเลย ป้ายบังคับป้ายเตือนพื้นภาพพื้นทางขับขี่ปลอดภัยกฎหมายที่เกี่ยวข้องกฎหมายที่ดูแลรถ
โทรไปเลื่อนดิ
เทคนิคการขับรถการดูแลรถสิทธิการใช้ทางจิตใต้สำนึกและมารยาท
โทรไปเลื่อนจบ
ฮะ
โทรไปเลื่อน พี่คะ หนูเปื่อยค่ะ แต่เปื่อยจริงนะเหมียวอะ
แล้วมันแบบว่า10 บทอะบท50ข้อนี่อ่านแบบจริงจังนะแค่สองบท
เหมียวเชื่อพี่ดิเหมียวเชื่อพี่เขาช่วย
แล้วเขาจะย้ำเราเหรอว่าให้อ่าน
อืม แล้วเขาจะได้ช่วยน้อยลง รู้แล้วอย่าบอกใคร ดูแล้ว700กว่าคน นี่ไงเขาบอกให้โหลดแอปมาลองทำ โอ้ย สงสัยจะได้ต้องล้างออกแล้วเช็ดออกไม่หมด ไม่รู้ไปล้างหน้า งั้นเดี๋ยว เราจะไปแล้วนะคะทุกคน จะไปอาบน้ำแล้ว ติดอันนี้มาเฉย เมื่อวานอะ นึกว่าอะไรติดปาก อ๋อ สิว เมื่อวานตอนไลฟ์สดอะ ว่าอยู่อะไรติดปาก มีคนเอาไปลง ไปแล้วนะ ทุกคนค่ะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ปวดหัวเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเต้นไหม ไหนล่ะ ใครหน้าใครตา จับก่อน โอ๊ย มันมองไม่เห็นอะ มันไปแล้วนะคะทุกคน คืนนี้ฝันดีนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเสียใจด้วยนะ เพราะว่าชมพูจะไปแล้ว โอ๊ย เสียงท้องร้อง ได้ยินปะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับทุกคนที่ ดูทั้งติดตามทั้งทางไลฟ์สด ทั้งไปเจอที่งานนะคะ แล้วก็ ในไลฟ์นี้ด้วย ขอบคุณของขวัญ ทุกชิ้น ทุกกล่อง ทุกอันนะคะ รวมถึงของขวัญใน TikTok ด้วย ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ไหวแล้ว จะไปอาบน้ำและจะขอตัวป๊อกก่อน พรุ่งนี้เจอกันค่ะ เดี๋ยวทักไปหาหน้าในด้อมนะ บ๊ายบาย